สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้นะครับก็เอามาอีกหนึ่งเหรียญรุ่นยอดนิยมนะครับ ก็คือเหรียญพหูรมารนะครับ นี่ฮะ มาเลยครับนะพี่ๆตามหากันอยู่นะครับ นี่ฮะพหูรมารเนี่ยก็จะเป็นรุ่นตามมานะตีถ้าเป็นรุ่นรองลงมาครับนะต่อจากรุ่นแรกนะครับ นี่เหรียญพหูรมารนี่ครับนะ วันนี้ครับเดี๋ยวมารับชมพร้อมกันพี่ชายนี่ครับนะวันนี้ไม่ได้เป็นรายการลุ้นนี่ครับรุ่นนี้จะเป็นรายการจับจองนี่ครับวันนี้น้องเอาเนื้อมาให้แบบเดียวกันเลยนะครับ อยู่ที่พี่ๆท่านใดนะครับ ชอบเลขไหนรายการไหนแจ้งเข้ามาได้นะครับ แจ้งผมเข้ามาได้เลย เดี๋ยววันนี้มาลองรับชมไปพร้อมกันพี่ชายนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับเหรียญละ 450 บาทนะครับ 450 บาท นอกจากเหรียญเซอร์ไพรส์เดี๋ยวน้องกะจะกำหนดราคาให้อีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยพี่นะสำหรับรายการแรกกันเลยครับนะกับเหรียญพหูรมารหรือเหรียญพหุมารนะครับนี่มารับชมกับพี่กับรุ่นแรกนะครับ มีประสบการณ์ไปแล้วนะครับนะรุ่นที่ผ่านมานี่ฮะนี่เป็นวัดแจ้งไหนนะครับนะปู่จานะพุทธาภิเษกที่ธรรมอุทยานนะ ฮะเดี๋ยวผมเอารูปไปดูนี่ฮะ พุทธาภิเษกที่ธรรมอุทยานนี่ครับนะมาพร้อมผ้ายันเลยนี่ฮะโอ้โหสวยมาก นี่ครับ เลขค้นเบอร์นะครับ6609ครับ6609นะครับเหรียญละ450 บาทนะครับ450 บาทนะครับพี่ชายนี่ครับนี่ การันตีแท้แน่นอนนะฮะ นี่ฮะ450 บาทนะครับสำหรับรายการที่1นะครับ นี่ครับ รายการที่2นะครับนะถ้ารับ2องค์เดี๋ยวผมลดไปให้อีก50นะครับถ้ารับ2องค์นะครับนะถ้ารับ2องค์ก็เอาลดไป100นะครับก็เหลือแค่800นะครับนะรับ2องค์800 บาทนะครับนะเก็บได้เก็บนะมีมาแค่18องค์เองพี่นะครับ รายการที่เรียกคนเบอร์9247นะฮะ นี่ฮะ โอ้โหนะ นี่ฮะ19247นะครับรีบจับจองดูนะพี่นะใครไวใครได้นะครับ เหรียญละ450 บาทนะครับรับ2เหรียญนะครับเหลือแค่800นะครับต่อมารายการต่อไปพี่นะเป็นรายการที่3รายการที่3ครับเปิดขึ้นมาพี่นี่โอ้โห รายการที่3เลขค้นเบอร์นะครับ6499ฮะ6499นะครับรายการนี้รายการที่3นะครับ นี่ฮะรายการที่3 6499ครับ นี่ฮะรายการที่3นะพี่นะองค์นี้นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่4นะครับ รายการที่4นะครับเปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โหรายการนี้ฮะ เลขค้นเบอร์19358นะ นี่ฮะ19358ครับพี่นะ สวยมากพี่ชายนะฮะสวยๆคมๆเลยพี่ชายรายการนี้รายการที่3ฮะ นะครับเหรียญละ450 บาทนะครับยกคู่นะครับเหลือแค่800ครับพี่นะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับต่อมารายการที่5ครับ รายการที่5ครับเลขค้นเบอร์19206ฮะ นี่ฮะสวยคมพี่นะครับสวยคมฮะงามๆเลย นี่ฮะเอาไปพี่ชายนะครับรายการนี้เป็นรายการที่5ครับ นี่ฮะ สวยๆ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่6นะ รายการที่6เปิดขึ้นมาครับเลขค้นเบอร์นะครับหมายเลข6593ฮะ6593ครับรายการที่6นะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยนะฮะรายการที่6นะครับ ต่อมาครับรายการที่7นะครับ รายการที่7ครับเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้นะครับเลขค้นเบอร์6632ฮะ6632ครับรายการที่7นะครับ นี่ฮะรายการที่7 6632ฮะ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับนะเป็นรายการที่8ครับ รายการที่8เปิดขึ้นมาครับพี่ชายเลขค้นเบอร์6601รายการที่8เป็นเลขค้นเบอร์6601ฮะ นี่ฮะสวยพี่สวยมาก นี่ฮะ6601นะครับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายเป็นรายการที่9ครับ รายการที่9เปิดขึ้นมาเลขค้นเบอร์นะครับ6572ครับ รายการที่9ครับ6572ฮะ สวยกิ๊บเนี่ยสวยคมกิ๊บครับพี่นะครับ รายการที่9นะครับต่อมารับรายการถัดไปพี่ชายนะครับเป็นรายการที่10ครับ นะฮะต่อมาเป็นรายการที่10นะครับ สักครู่นะครับนะ นี่ฮะโอ้โหรายการที่10นะครับ รายการที่10เลข code number 6588นะฮะ รายการที่10เลข code number 6588นะฮะ นี่ฮะสวยมากพี่ในรายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปนะครับพี่นะเป็นรายการที่11นะครับเปิด15องค์นะครับนะรายการที่11เลข code number นะครับ6596ฮะ6596ฮะนี่ฮะ นี่ฮะ รายการที่11นะครับต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่12รายการที่12นะครับเลข code number นะครับหมายเลขนะฮะ6587ฮะ6587ฮะรายการที่12นะครับ นี่ฮะสวยงามพี่นะฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่13ฮะ รายการที่13นะครับสวยๆเลยพี่ชายเลข code number 6562ฮะ รายการที่13เลข code number 6562ฮะ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายเป็นรายการที่14ฮะ รายการที่14นะครับเลข code number 6635ครับ รายการที่14เลข code number 6635ครับ นี่ฮะรายการที่14นะครับ6635นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่15ครับ นะครับรายการต่อไปเป็นรายการที่15ครับ15เลข code number หมายเลข6613นะครับ15เลข code number หมายเลข6613ครับเนี่ยฮะ รายการสุดท้ายนะพี่นะเดี๋ยวขอน้องขอต่อกับรุ่นขุนแผนหนุมานแสนล้านต่อหน่อยพี่นะสัก10องค์นะพี่นะนี่เอาไปพี่ชายรายการที่15นะครับ นี่ครับเอาไปครับพี่ชายนี่ครับ นี่ฮะองค์ละ450 บาทนะครับนะคู่ละ800นะครับสำหรับรายการพระหุมรามานนะฮะ เอาไปพี่ชายนะครับหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกนะครับต่อมาครับขอนำเสนอนะครับนะมาเป็นรายการนะครับนะพระขุนแผนนะครับหนุมานแสนล้านครับนะของหลวงปู่มหาศิลาอีกสักหน่อยนะครับต่อจาก EP นี้นะครับนะ นะครับ มาลุยกันต่อนะครับนะ ต่อเลยนะครับจากรายการนะครับ พระหุรมานะครับ มาต่อด้วยรายการนี้เลยครับ รายการที่ 16 นะครับ กับพระขุนแผนนะครับ พระขุนแผนนะครับนะรุ่นนี้ก็สมทบนะสมทบทุนซื้อลวดหนามนะครับนะไปทำคุณประโยชน์ที่ฝั่งชายแดนนะครับ เป็นพระขุนแผนแสนล้านนะครับนี่ หลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทนะครับ แล้วก็มีพระที่อธิษฐานจิตด้วยก็มี หลวงปู่เวิร์นนะครับนะ หลวงปู่เวิร์นนะพ่อนะแล้วก็มีพระอาจารย์สุริยันแล้วก็ปู่คีบเหรอฮะนี่อัน นี่ครับ รายการนี้ครับเป็นเนื้อจินดามณีครับพี่ชายนี่ครับเลข code number หมายเลข410ฮะรายการนี้ขอ250 บาทครับเนื้อจินดามณีนะครับหายากนะครับ ต่อมารายการที่ 17 นะครับรายการนี้ก็เป็นเนื้อจินดามณีคุกจีวรนะครับเลข code number 941นะครับรุ่นนี้รายการไม่เยอะนะครับนะตามเก็บสะสมได้นะครับรายการมีแค่คุกจีวรเดียวนะครับนะเป็นรายการจองนะครับรายการนี้รายการที่ 17 250 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่ 18 รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะครับเลข code number 819ครับรายการนี้180 บาทพร้อมจะส่งฮะ180 บาทพร้อมจะส่งพี่ดูกระหนกฮะกระหนกสวยๆครับคมกิ๊บครับพี่ชายนี่ฮะรายการนี้รายการที่ 18 ต่อมารายการที่ 19 รายการนี้เป็นเนื้อว่านขมิ้นครับ เนื้อว่านเกสรขมิ้นนะครับเลข code number 437นะครับรายการนี้ก็180 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่ 19 ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่ 20ฮะ รายการ 20 เลข code number 117ครับรายการนี้เป็นเนื้อแดงว่านสบู่เลือด นะครับเนื้อแดงว่านสบู่เลือดนะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันให้พี่นะเลข code number 117แบ่งปันให้พี่ที่180 บาทฮะ แบ่งปันให้พี่ที่180 บาทนะครับนะ180 บาทใครรับคู่แจ้งได้นะครับคู่ละ300 บาทนะครับคู่ละ300 บาทเท่านั้นครับพี่ใหญ่สำหรับรายการที่ 20 นะครับ ต่อมาครับรายการที่ 21 นะครับรายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีฮะรายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับรายการนี้แบ่งปันที่200 บาทนะครับสำหรับรายการเลข code number 963ฮะเนื้อแร่เหล็กน้ำพีคุกจีวรนะครับนะรายการที่ 21 นะครับต่อมารายการ 22 เลข code number 341 รายการนี้เป็นเนื้อชานหมากคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาครับสำหรับรายการที่ นะครับ22นะครับรายการนี้นะครับนะ180 บาทนะครับ ต่อมารายการที่ 3 รายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์หรือเขียวมรกตเลข code number 369 คุกจีวรหลวงปู่ฮะรายการนี้รายการ 23นะครับนะ180 บาทคู่ละ300ครับพี่จ่ายนะครับต่อมาอีกหนึ่งรายการครับรายการนี้เป็นเนื้อใบลานนะครับเนื้อดำใบลานคุกจีวรหลวงปู่เลข code number 879เลข code number 879นะครับรายการที่ 24นะครับนะองค์นี้เอาไปพี่ชาย180 บาทครับต่อมารายการสุดท้ายครับรายการที่ 25 ครับรายการนี้เลข code number 29 รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาครับ รายการนี้เป็นรายการ 25 นะครับ รายการนี้ 180 บาท คู่ละ 300 บาทเท่านั้นครับพี่จ๋านะครับนะสำหรับนี้ก็มีแบ่งปันให้พี่นะครับนะ 25 รายการกับพระหุมา 15 รายการ พระขุนแผนอีก 10 รายการนะครับ รวม 25 รายการสำหรับ EP นี้นะครับ ชอบถูกใจพี่นะ รายการไหนนะครับ รีบจับจองกันได้เลยนะครับพหูรมารมีมาน้อยนะครับจำนวนจำกัดใครไวใครได้ครับพี่นะครับ หรือใครนะครับจะจับจองไว้ก่อนได้นะครับ แต่ห้ามเบี้ยวน้องนะ <laughs> ตอนนี้ก็นะ ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับนะขอบพระคุณมากๆครับ